เรียนอาจารย์ที่เคารพและเพื่อนๆที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้กลุ่มที่ 5 จะมานำเสนองานในหัวข้อเรื่อง การกำหนดจุดมุ่งหมาย การเลือกจัดเนื้อหา และประสบการณ์การเรียนรู้ค่ะ มีสมาชิกทั้งหมดดังนี้นะคะ 1. นางสาวนันทิชาแปงแก่น รหัสนักศึกษา 641150007 2. นายสมชายแสงจันทร์ รหัสนักศึกษา 641150015 3. นางชุติพนธ์ ปันซุน รหัสนักศึกษา 641150023 และดิฉัน นางสาวกัญญารัตน์ กันทวัง รหัสนักศึกษา 641150031 ค่ะ การกำหนดจุดมุ่งหมายของหลักสูตร คำว่าจุดมุ่งหมายแต่เดิมมานั้นเรานิยมใช้คำว่าความมุ่งหมาย โดยใช้เป็นคำกลางๆสำหรับการศึกษาทุกระดับ เช่น ความมุ่งหมายของการศึกษาแห่งชาติ ความมุ่งหมายของการศึกษาประถมศึกษา เป็นต้น การใช้คำกลางๆ ดังที่ได้กล่าวมาแล้ว นี้อาจสร้างความสับสนขึ้นได้ ดังนั้นจึงมีการกำหนดคำศัพท์ขึ้นเพื่อใช้เฉพาะเรื่อยไป ขออภัยค่ะ เพื่อใช้เฉพาะเรื่องไป เพื่อให้นักพัฒนาหลักสูตรในทุกระดับและบุคคลที่เกี่ยวข้องสามารถนำไปประยุกต์ใช้และเผยแพร่ได้อย่างถูกต้องค่ะ แนวทางในการกำหนดจุดมุ่งหมายนะคะ ควรกำหนดขึ้นในลักษณะกว้างๆ พอให้รู้ว่าหลักสูตรควรมีวิชาหรือกลุ่มวิชาใดอยู่บ้าง แต่ไม่สามารถบอกชัดเจนลงไปว่าเนื้อหาควรมีรายละเอียดอย่างไร ดังนั้นจึงมีความจำเป็นต้องกำหนดจุดประสงค์ขึ้นมาอีกขั้นหนึ่งค่ะ แต่เดิมนะคะ การจำแนกจุดประสงค์มักจะเน้นความรู้ความสามารถเป็นสำคัญค่ะ จึงทำให้การเลือกเนื้อหาตลอดจนการเรียนการสอนไม่ครอบคลุมสิ่งที่สำคัญและจำเป็นต่อการพัฒนาของผู้เรียนค่ะ โดยเหตุนี้จึงมีผู้คิดค้นและจำแนกระบบการกำหนดจุดประสงค์ โดยอาศัยหลักการว่าจะต้องครอบคลุมพัฒนาการด้านต่างๆของผู้เรียนทุกด้าน คือ ด้านร่างกาย อารมณ์ สังคม และสติปัญญาค่ะ
ผู้ริเริ่มในด้านนี้นะคะ คือเบนจามิน บลูม ในการจำแนกจุดประสงค์นี้ บลูมใช้คำว่าพิสัย หรือคำว่าโดเมน แทนพัฒนาการด้านต่างๆ โดยแบ่งเป็น 3 ด้านค่ะ คือ 1. พุทธิพิสัย Cognitive Domain 2. จิตพิสัย Affective Domain 3. ทักษะพิสัย Psychomotor Domain ค่ะ ค่ะ พุทธิพิสัยนะคะ เป็นจุดประสงค์เกี่ยวข้องกับความรู้ที่ได้มาจากความจำ การระลึกได้ การพัฒนาทักษะและความสามารถทางปัญญา ในการจำแนกจุดประสงค์ด้านพุทธิพิสัยนะคะ แบ่งออกเป็น 6 ส่วน ภายใต้หัวข้อความรู้และทักษะและความสามารถทางปัญญา โดยสรุปโดยย่อได้ดังนี้ค่ะ 1. ความรู้ ได้แก่ความรู้เกี่ยวกับสิ่งจำเพาะ ศัพท์ต่างๆ ข้อเท็จจริง วิธีที่จะดำเนินการกับสิ่งจำเพาะ การจัดลำดับขั้นตอนของสิ่งต่างๆ และการจำแนกประเภท 2. ความเข้าใจ ได้แก่ความสามารถในการแปล ตีความหมาย คาดคะเน โดยอาศัยข้อมูลที่มีอยู่เดิมแล้วค่ะ 3. การประยุกต์ใช้ 4. การวิเคราะห์ ได้แก่วิเคราะห์องค์ประกอบต่างๆ วิเคราะห์สัมพันธ์ระหว่างสิ่งต่างๆ วิเคราะห์หลักการในการจัดระบบโครงสร้าง 5. การสังเคราะห์ ได้แก่การรวบรวมความคิดมาถ่ายทอดได้อย่างชัดเจน สามารถจัดทำแผนได้ นำสิ่งที่เป็นนามธรรมมาจัดเป็นหมวดหมู่ได้ค่ะ 6 นะคะ การประเมินผล ได้แก่การตัดสินใจโดยอาศัยข้อมูลที่มีอยู่ และการประเมินผลตัดสินใจโดยการใช้เกณฑ์การวัดผลค่ะ จิตพิสัย ประกอบด้วยจุดประสงค์ที่เกี่ยวข้องกับความเปลี่ยนแปลงความสนใจ เจตคติ ค่านิยม และพัฒนาการของความพึงพอใจ และการปรับตัว สำหรับระบบนี้มีการแยกจุดประสงค์ออกเป็น 5 ส่วนค่ะ คือ 1. การรับรู้ ได้แก่การรับรู้ว่ามีอะไรเกิดขึ้น การมีความเต็มใจที่จะรับรู้ การควบคุมหรือการเลือกรับเฉพาะสิ่งเฉพาะอย่าง 2. การตอบสนอง ได้แก่ การยอมตอบสนอง การมีความเต็มใจในการตอบสนอง การมีความพึงพอใจในการตอบสนอง 3. การสร้างค่านิยม ได้แก่ การยอมรับค่านิยมอย่างใดอย่างหนึ่ง การยึดมั่นในค่านิยม 4. การจัดระบบ ได้แก่การสร้างมโนทัศน์เกี่ยวกับค่านิยม การจัดระบบค่านิยม 5. การสร้างคุณลักษณะจากค่านิยม ได้แก่ การจำแนกคุณลักษณะออกเป็นกลุ่มๆ การสร้างคุณลักขอโทษค่ะ การสร้างคุณลักษณะส่วนรวม ทักษะพิสัย ประกอบด้วยจุดประสงค์ที่เกี่ยวข้องกับทักษะที่กระทำด้วยมือและอวัยวะต่างๆ แต่การจัดระบบจุดประสงค์ของพิสัยนี้ยังไม่สมบูรณ์นะคะ จึงมีผู้ที่ทำการศึกษาอยู่หลายท่าน เช่น ซิมสันและกิบเบอร์ค่ะ การจัดระบบตามวิธีของซิมสันและกิบเบอร์นะคะ ส่วนที่ 1 ทักษะการเคลื่อนไหวทางร่างกาย ได้แก่ การเคลื่อนไหวของอวัยวะส่วนบน การเคลื่อนไหวของอวัยวะส่วนล่าง การเคลื่อนไหวของอวัยวะทั้งส่วนบนและส่วนล่าง ส่วนที่ 2 ทักษะการเคลื่อนไหวอวัยวะสองส่วน หรือมากกว่าพร้อมๆกัน ได้แก่ การเคลื่อนไหวมือและนิ้ว การเคลื่อนไหวมือและตา การเคลื่อนไหวมือตาและเท้า การเคลื่อนไหวมือตาเท้าและหู ส่วนที่ 3 การแสดงสีหน้า การแสดงท่าทาง การเคลื่อนไหวทางร่างกาย ส่วนที่ 4 ค่ะ การออกเสียง การออกเสียงเป็นคำพูด การทำเสียงสูงต่ำ การประสานเสียงให้เข้ากับท่าทาง
ต่อมาครับ การคัดเลือกเนื้อหานะครับ ขั้นตอนหลังจากการกำหนดจุดมุ่งหมาย รูปแบบและโครงสร้างของหลักสูตรแล้ว การคัดเลือกเนื้อหา การกำหนดจุดประสงค์การเรียนรู้ถือเป็นขั้นตอนในลำดับต่อมา เนื้อหาวิชาคือข้อมูล ความรู้หรือสาระ ซึ่งได้ถูกเลือกสรรมาจากวิชาต่างๆ ซึ่งเมื่อนำมาให้ผู้เรียนได้เรียนรู้ จะทำให้ผู้เรียนมีความรู้ มีทักษะและพฤติกรรมการเปลี่ยน ขออภัยค่ะ และเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมไปตามจุดมุ่งหมายที่กำหนดไว้ในหลักสูตร ความสำคัญของเนื้อหานะครับ 1. เนื้อหาวิชาเป็นพื้นฐานของหลักสูตร เป็นตัวที่กำหนดลักษณะของประสงค์การเรียนรู้ที่จะให้แก่ผู้เรียนได้แก่กิจกรรมทั้งในและนอกชั้นเรียนและยังเป็นตัวกำหนดเครื่องมือการประเมินผลด้วย 2. เนื้อหา วิชาที่เป็นความรู้เป็นสิ่งจำเป็นต่อการใช้เหตุผล 3. เนื้อหาวิชาที่เป็นความรู้ย่อมส่งเสริมให้เกิดความรู้เพิ่มขึ้น เพราะความรู้ใหม่ต้องอาศัยความรู้เดิมเป็นพื้นฐาน 4. เนื้อหาวิชาที่เป็นความรู้จะช่วยขยายขอบเขตของประสบการณ์ให้กว้างขวางขึ้น เพราะเมื่อเกิดความรู้จะต้องเกิดความแสวงหาความรู้เพิ่มขึ้น ผลก็คือ ได้ประสบการณ์ใหม่ซึ่งจะทำให้เข้าใจประสบการณ์เดิมยิ่งขึ้น ประเภทของเนื้อหา 5 ประเภทนะครับ 1. ข้อเท็จจริงและความรู้ธรรมดาเช่น สาระวิชาภาษาไทยและต่างประเทศ 2. ความคิดเรื่องย่อและหลักการ เช่น กลุ่มสาระวิชาวิทยาศาสตร์คณิตศาสตร์ 3. การแก้ปัญหาและการคิดวิเคราะห์สร้างสรรค์ เช่น กลุ่มสาระวิชาศิลปศึกษา 4. เจตคติและค่านิยม เช่น กลุ่มสาระวิชาสังคมศึกษา 5. ความสามารถและทักษะทางกาย เช่น กลุ่มสาระวิชาสุขศึกษาและพลศึกษา หลักเกณฑ์ในการคัดเลือกเนื้อหา 1. มีความสำคัญต่อการเรียนรู้ 2. มีประโยชน์ต่อผู้เรียนและสามารถพัฒนาสังคมในด้านต่างๆ ทั้งในปัจจุบันและอดีต 3. สอดคล้องกับเป้าหมายของการศึกษาหรือจุดประสงค์ของการเรียนรู้นั้นๆ สอดคล้องกับความต้องการ ความสนใจ และวุฒิภาวะของผู้เรียน และสอดคล้องกับความต้องการและความเป็นจริงในสังคม 4. ครอบคลุมความรู้หลายๆด้าน และตอบสนองจุดประสงค์ได้หลายทาง 5. มีความถูกต้องทันสมัยและมีแก่นสารเชื่อถือได้ 6. มีความน่าสนใจ 7. มีความยากง่ายเหมาะสมกับวัยหรือลำดับชั้นของการพัฒนาทั้งร่างกาย สมอง และจิตใจ รวมทั้งประสบการณ์เดิมของผู้เรียน และ 8 ต้องเป็นเนื้อหาที่สามารถนำไปจัดกิจกรรมและประสบการณ์การเรียนรู้แก่ผู้เรียนได้ มีความสะดวกและความพร้อมทั้งในด้านเวลา สถานที่ บุคลากร ผู้สอน ผู้เรียน วัสดุอุปกรณ์ต่างๆ และสิ่งอำนวยความสะดวก แนวทางในการจัดเนื้อหา 1. การจัดเนื้อหาตามลำดับจากเนื้อหาง่ายไปสู่เนื้อหาที่ยาก 2. การจัดเนื้อหาตามความจำเป็นที่ต้องเรียนก่อนหลัง 3. การจัดเนื้อหาตามลำดับของกาลเวลาจากอดีตถึงปัจจุบัน หรือเรียนจากปัจจุบันไปหาอดีตอนาคต 4. การจัดเนื้อหาตามลำดับจากส่วนรวมไปสู่ส่วนย่อย 5. การจัดเนื้อหาตามลำดับจากส่วนย่อยไปหาส่วนรวม 6. การจัดเนื้อหาตามหัวข้อ 7. การจัดเนื้อหาจากสิ่งที่อยู่ใกล้ตัวไปสู่สิ่งที่อยู่ไกลตัวของผู้เรียน และ 8. การจัดเนื้อหาโดยมุ่งขยายความรู้ด้านพุทธิพิสัยของผู้เรียน
การกำหนดประสบการณ์การเรียนรู้ การจัดการประสบการณ์การเรียนรู้ คือการกระทำต่างๆ ที่นำไปสู่การเรียนรู้ของผู้เรียน หรือทำให้ผู้เรียนเกิดการเรียนรู้ กิจกรรมนี้เป็นกิจกรรมที่ผู้เรียนและผู้สอนทำร่วมกัน ตัวอย่างเช่น การถาม การอธิบาย การใช้สื่อการสอน การจำ ผู้เรียนออกไปศึกษานอกสถานที่ การแสดงภาพหุ่นจำลอง การใบ้แผนภูมิ และอื่นๆ หลักการจัดประสบการณ์ 1. ความต่อเนื่องของประสบการณ์การเรียนรู้ 2. ลำดับขั้นตอนของการจัดประสบการณ์ 3. ต้องส่งเสริมและไม่บั่นทอนพัฒนาการเดิม 4. ต้องมีการวางแผนในการจัดประสบการณ์การเรียนรู้ 5. การบูรณาการ ขออภัยครับ การบูรณาการประสบการณ์การเรียนรู้ เกณฑ์ในการเลือกประสบการณ์การเรียนรู้ 1. จะต้องให้โอกาสที่เหมาะสมแก่ผู้เรียนในการฝึกฝนรูปแบบพฤติกรรมตามวัตถุประสงค์ที่วางไว้ เช่น ถ้ามีวัตถุประสงค์ที่สามารถพัฒนาทักษะในการแก้ปัญหา ก็ควรจัดกิจกรรมให้ผู้เรียนได้พบกับปัญหาและมีโอกาสแก้ปัญหานั้น 2. ประสบการณ์การเรียนรู้จะต้องให้ผู้เรียนได้รับความพอใจจากการปฏิบัติพฤติกรรมตามจุดประสงค์นั้น 3. ในการเลือกประสบการณ์การเรียนรู้นั้น จะต้องมีความเหมาะสมกับวุฒิภาวะของผู้เรียน เช่น ครูผู้สอน สถานที่ สถานการณ์ โอกาส และความเหมาะสม เป็นต้น 4. ประสบการณ์การเรียนรู้ต้องมีหลากหลาย 5. ควรจะจัดประสบการณ์การเรียนรู้ที่สามารถบรรลุจุดประสงค์ได้หลายอย่างในเวลาเดียวกัน 6. ประสบการณ์การเรียนรู้ต้องผลักดันให้ผู้เรียนเกิดความอยากเรียนรู้ และสามารถทำให้เกิดการเรียนรู้ได้เร็ว รูปแบบการจัดประสบการณ์การเรียนรู้ 1. ประสบการณ์ตรง Direct Experience หมายถึง ประสบการณ์ที่ผู้เรียนได้รับโดยตรงจากการสัมผัสด้วยประสาทสัมผัสทั้ง 5 กับวัตถุขออภัยครับ กับวัตถุสิ่งของ หรือแม้กระทั่งความรู้สึกและความคิด เพราะฉะนั้นการจัดประสบการณ์การเรียนรู้ จะใช้กิจกรรมเป็นสื่อในการก่อให้เกิดการเรียนรู้ เช่น ให้วาดภาพ ให้ทำการทดลอง ให้อภิปรายแสดงความคิดเห็น หรือแสดงบทบาทสมมุติ 2. ประสบการณ์รอง Indirect Experience หมายถึง ประสบการณ์ที่ผู้เรียนไม่ได้สัมผัสโดยตรง แต่เกิดจากการบอกเล่าของผู้อื่น จากการอ่านหนังสือ จากการดูภาพยนตร์ ในการเรียนรู้การสอนแบบจัดประสบการณ์รอง เป็นสิ่งจำเป็น เพราะบางสิ่งไม่สามารถจัดประสบการณ์จริงให้แก่นักเรียนได้ เช่น ความรู้เกี่ยวกับสงครามโลกครั้งที่หนึ่งหรือการเกิดแผ่นดินไหว แต่ก็สามารถจัดประสบการณ์รองให้กับผู้เรียนแทนได้ เช่น ให้ศึกษาจากภาพยนตร์ หรือการบอกเล่าเรื่องราว เป็นต้น ครับ กลุ่มของพวกเราก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ